สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่วัยรุ่นเคลียร์ใจค่ะ พื้นที่สบายๆที่เราจะมาช่วยกันเคลียร์ปมในใจ ไม่ว่าเรื่องเรียน เรื่องงาน ความรักหรือการตามหาตัวเองนะคะ เราจะใช้มุมมองจิตวิทยาง่ายๆ มาคุยกันแบบเพื่อนๆค่ะ อยู่กับมีนานะคะ
และผมมาวินครับผม
วันนี้เราหยิบเรื่องที่น่าจะโดนใจหลาย ๆ คน แต่บางทีก็ไม่ค่อยกล้าพูดถึงกันเท่าไหร่ค่ะ เรื่องกล้าที่จะปฏิเสธค่ะ เพื่อให้ชีวิตเราไม่ต้องแบบแบกทุกอย่างไว้คนเดียว
ใช่ครับ เรื่องนี้มันก็จะเกี่ยวโยงกับสิ่งที่เรียกว่า people pleaser หรือคนที่มักจะพยายามทำให้ทุกคนพอใจอยู่เสมอๆครับ people pleaser เนี่ยนะครับ คือไม่ใช่แค่คนใจดีนะ แต่เป็นคนที่มีความต้องการลึกๆ เลยที่จะทำให้คนอื่นพอใจ แม้ว่าตัวเองจะต้องลำบากใจหรือแบบฝืนความรู้สึกตัวเองก็ตาม ที่น่าสนใจคือแรงขับเคลื่อนหลักๆ เนี่ยมักมาจากความกลัวครับ กลัวการถูกปฏิเสธ กลัวความขัดแย้งอะไรแบบนั้น
ซึ่งรากฐานบางทีมันก็มาจากวัยเด็กจริง ๆ นะคะ อย่างการที่เราถูกเลี้ยงดูมาแบบต้องเป็นเด็กดี ต้องเชื่อฟังตลอดถึงจะได้รับคำชมได้รับความรัก มันเหมือนทำให้เราเรียนรู้ไปเองว่าความต้องการของเรามันอาจจะไม่สำคัญเท่าคนอื่น หรือบางทีก็ทำให้เราเห็นคุณค่าในตัวเองต่ำไปเลยที่เรียกว่า low self esteem นั่นแหละค่ะ
ใช่ครับ สังเกตง่ายๆเลยนะ คนที่มีแนวโน้มเป็น people pleaser เนี่ย มักจะกลัวทำให้คนอื่นผิดหวัง ก็เลยตอบตกลงหรือได้ไปก่อนเลย ทั้งที่ในใจอาจจะแบบ เออไม่อยากทำ หรือบางทีก็ไม่ค่อยแน่ใจด้วยซ้ำว่าตัวเองต้องการอะไรจริง ๆ แล้วก็จะขอโทษบ่อยๆ นะครับ ทั้งที่ไม่ใช่ความผิดตัวเองเลย แล้วก็มักจะคล้อยตามคนอื่นไปก่อนเพื่อเลี่ยงปัญหา
อืม ใช่เลยค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็เพื่ออยากได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างนั่นเองครับ
แล้วยิ่งในสังคมไทยเราเนี่ย มีเรื่องความเกรงใจเข้ามาเสริมอีกนะคะทำให้การปฏิเสธยิ่งดูเป็นเรื่องยากเข้าไปใหญ่เลย กลัวถูกมองว่าไม่มีน้ำใจบ้างล่ะ เห็นแก่ตัวบ้างล่ะ ซึ่งจริง ๆ แล้วอาจจะต้องมาตีความคำว่าเห็นแก่ตัวกับการดูแลตัวเองกันใหม่นะคะ การปฏิเสธในสิ่งที่มันเกินกำลังเรา หรือมันไม่สมเหตุสมผลเนี่ย ไม่ได้แปลว่าเราเห็นแก่ตัวเสมอไปค่ะ มันคือการเคารพขีดจำกัดของตัวเองมากกว่า
แน่นอนครับ เพราะว่าการเป็น yes man หรือ yes woman ตลอดเวลาเนี่ย มันมีราคาที่ต้องจ่ายนะครับ ทางจิตใจนี่ชัดเลยคือเครียด วิตกกังวล บางทีก็รู้สึกขุ่นเคืองลึกๆนะ ที่ต้องฝืนใจตัวเองบ่อยๆ นานๆเข้าก็หมดไฟหรือเบิร์นเอาท์ได้เลยครับ บางคนอาจจะหนักถึงขั้นซึมเศร้าได้เลย
โอ้โห หนักเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วผลกระทบทางร่างกายก็มีนะครับ ความเครียดสะสมเนี่ยมันส่งผลได้หมดเลย ตั้งแต่ปวดหัว ไมเกรน ปัญหาการนอน ไปจนถึงเรื่องภูมิคุ้มกันอ่อนแอลง หรือเพิ่มความเสี่ยงโรคอื่น ๆ ได้อีก
อืม จริงด้วยค่ะ
และที่น่าคิดอีกอย่างคือ ด้านความสัมพันธ์ครับ การยอมตลอดเนี่ยเหมือนจะดีนะ แต่บางทีมันกลับสร้างความสัมพันธ์ที่ไม่สมดุล คือฝ่ายหนึ่งให้ตลอด อีกฝ่ายรับตลอด นานๆไปความสัมพันธ์ก็อาจจะเปราะบาง หรือกลายเป็นพิษ ที่เรียกว่า codependent relationship ได้ สุดท้ายอาจจะพังลง เพราะการยอมที่ไม่สิ้นสุดนี่แหละครับ เหมือนที่เขาเรียกว่าความขัดแย้งของ yes man นะครับ คือยิ่งพยายามรักษาความสัมพันธ์ด้วยการยอมตลอด กลับยิ่งทำลายมันจากข้างในซะงั้น
แวะพักกันนิดนึงนะคะ ใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะ นี่มันเราเลย หรือชอบสิ่งที่พวกเราคุยกันในวัยรุ่นเคลียร์ใจ
แค่กดไลค์ กดติดตาม ก็เป็นกำลังใจที่ดีมาก ๆ ให้พวกเราแล้วนะครับ จะได้มีแรงมาหาเรื่องดีๆ มาเคลียร์ใจให้ฟังกันต่อ ขอบคุณล่วงหน้านะครับ
กลับมาเรื่องการปฏิเสธกันต่อนะคะ สิ่งสำคัญมาก ๆ เลยคือการสร้างขอบเขตส่วนตัวหรือ personal boundaries ค่ะ ลองนึกภาพว่ามันไม่ใช่กำแพงหินหนาทึบนะคะ แต่มันเหมือนรั้วบ้านที่บอกว่า นี่คือพื้นที่ของเรานะ เราดูแลพื้นที่นี้ แล้วเราก็ยินดีต้อนรับคนอื่นเข้ามา แต่ก็มีกติกาที่เราสบายใจร่วมกัน มันเป็นการแสดงความเคารพต่อตัวเองแล้วก็ต่อผู้อื่นด้วยค่ะ
ครับ แล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าขอบเขตเราอยู่ตรงไหน
ลองเริ่มง่าย ๆ เลยครับ สังเกตความรู้สึกตัวเองก่อนเลย ถ้ารู้สึกอึดอัด ไม่สบายใจ หรือแบบขุ่นเคืองเวลาใครมาขออะไรบางอย่าง นั่นอาจจะเป็นสัญญาณเตือนแล้วค่ะ จากนั้นลองถามตัวเองดูว่า เรามีเวลา มีพลังงานแค่ไหน อะไรคือสิ่งที่เรารับได้หรือรับไม่ได้จริง ๆ และที่สำคัญมากๆ คือ อนุญาตให้ตัวเองมีสิทธิ์ปฏิเสธครับ ไม่ต้องรู้สึกผิดนะ เริ่มฝึกจากเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ก่อนก็ได้ครับ เรื่องที่ไม่เสี่ยงมาก ใช่เลยค่ะ แล้วมุมมองต่อคำว่าไม่ก็สำคัญมากนะคะ ลองมองว่าการพูดไม่เนี่ยไม่ใช่การปฏิเสธตัวตนของใครนะ แต่เป็นการปฏิเสธคำขอนั้นๆ ในสถานการณ์นั้นเฉยๆ ทุกครั้งที่เรากล้าพูดไม่กับสิ่งที่มันเกินกำลัง หรือมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการจริงๆอะค่ะ มันคือการที่เรากำลังพูดใช่ให้กับตัวเอง ให้กับเวลา ความสงบ หรือสุขภาพของเราเอง สิ่งนี้มันช่วยเพิ่มความรู้สึกดีๆ กับตัวเองนะคะ แล้วก็เปิดพื้นที่ให้เราใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการมากขึ้นด้วย
ใช่เลยครับ ทีนี้เวลาจะปฏิเสธเนี่ยทำยังไงให้ยังดูน่ารักอยู่ <laughs> อย่างแรกเลยคือ ชัดเจนตรงไปตรงมา แต่ใช้คำพูดที่สุภาพแล้วก็นุ่มนวลครับ เช่นครั้งนี้อาจจะยังไม่สะดวกช่วยจริง ๆ ค่ะ ครับ อะไรแบบนี้ สั้นๆ กระชับ ไม่ต้องอธิบายยืดยาวเหมือนแก้ตัว เพราะยิ่งอธิบายเยอะเนี่ยอาจจะยิ่งเปิดช่องให้เขามาต่อรอง หรือทำให้เราดูเหมือนไม่จริงใจได้ครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ
หรืออาจจะลองใช้วิธีขอเวลาตัดสินใจก่อนก็ได้ เช่น ขอดูก่อนนะ แล้วจะรีบมาบอก เพื่อให้เรามีเวลาตั้งหลักคิดจริง ๆ ไม่ต้องตอบทันที
แล้วถ้าปฏิเสธไปแล้ว แต่ความรู้สึกผิดมันมาล่ะคะทำยังไงดี
อันดับแรกเลยคือ ยอมรับว่ามันเป็นเรื่องปกติมากครับ มันเหมือนอาการของคนที่กำลังเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเดิมๆนะครับ ลองปลอบใจตัวเองดูว่าเราตัดสินใจสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองในตอนนี้แล้ว ทบทวนเหตุผลที่เราตั้งขอบเขตนี้ไว้ตั้งแต่แรก แล้วก็อดทนครับ ความรู้สึกผิดมันจะค่อยๆ จางไปเอง และสุดท้ายคือปล่อยวางครับ เราควบคุมความรู้สึกหรือปฏิกิริยาของคนอื่นไม่ได้จริง ๆ เนาะ
ใช่ครับ แล้วถ้าเจอคนที่ไม่ยอมรับคำปฏิเสธของเราล่ะครับ อาจจะตื้อหรือแสดงความไม่พอใจออกมาเลย
เทคนิคง่าย ๆ แต่ได้ผลคือ ยืนยันคำตอบเดิมของเราอย่างสุภาพแต่หนักแน่นครับ อาจจะพูดซ้ำไปเลยว่า อย่างที่บอกไปตอนแรกครับ ค่ะ ว่าคงไม่สะดวกจริง ๆ ไม่ต้องพยายามหาเหตุผลใหม่ๆ มาอธิบายเพิ่ม หรือเข้าไปโต้เถียงป้องกันตัวเอง เพราะมันอาจจะยิ่งทำให้สถานการณ์มันยุ่งยากขึ้นครับ แค่ยืนหยัดในคำตอบของเราก็พอ
การกล้าที่จะปฏิเสธและตั้งขอบเขตเนี่ยมันมีรางวัลที่คุ้มค่านะคะจริง ๆ มันเหมือนเป็นการคัดกรองความสัมพันธ์ไปในตัวเลย คนที่เคารพและให้เกียรติเราจริง ๆ เขาจะเข้าใจแล้วก็จะยังอยู่กับเราค่ะ ส่วนคนที่อาจจะเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์จากเราอย่างเดียว ก็อาจจะค่อยๆ ห่างออกไปเอง แม้ว่าช่วงแรกอาจจะรู้สึกใจหายนะคะ ที่เสียบางความสัมพันธ์ไป แต่ความสัมพันธ์ที่เหลืออยู่ จะเป็นความสัมพันธ์ที่จริงใจและแข็งแรงขึ้นจริง ๆ ค่ะ มันสร้างจากความเคารพซึ่งกันและกัน ไม่ใช่ความรู้สึกว่าเป็นภาระต่อกัน ฟังกันมาถึงตรงนี้ หวังว่าใจของหลาย ๆ คนน่าจะเบาขึ้น โล่งขึ้นบ้างนะคะ
ถ้าใจโล่งแล้วรู้สึกดีขึ้น ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม หรือจะแชร์ไปให้เพื่อนๆที่กำลังรู้สึกแบกโลกทั้งใบอยู่เหมือนกันก็ได้นะครับ
ตอนหน้าเราจะหยิบเรื่องอะไรมาเคลียร์ใจกันอีกต้องรอติดตามค่ะ รับรองว่าน่าสนใจแน่นอน
หรือถ้ามีเรื่องไหนที่อยากให้เราคุยเป็นพิเศษ คอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะครับ พวกเราอ่านทุกคอมเมนต์เลย
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้ากับรายการ
วัยรุ่นเคลียร์ใจ
วัยรุ่นเคลียร์ใจ